ฮะ อืม บอกไปแล้ว Push tab I find you I found you in YouTube. จะเมาเลยนะ ดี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  คลิปนี้อัดไม่นาน แต่แต่ผมกลัวตัวนั้นน่าเกลียดดูสิ ดูสิมัน ผมกลัวมันใช้ยศบินมาจัง อืม เฮ้ยผมจะ record แป๊บเดียวแล้ว นั่นไง เคได้คิวพุชแท็ก นี่ผมจะอัดประมาณเจ็ดนาทีเนี่ยนะหรือไม่ก็แปดนาที เดี๋ยวผมอยากอยู่กับผู้ชมนานๆด้วยจะได้มีความอบอุ่น อืม <laughs> ไม่รู้ Is cool friend. ไม่ได้หนู record อยู่ นี่นี่ไงเราไปกันต่อ อ่ะต่อละ อะ วะ อืม โอ้โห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  อืม ไอ้ก็จะ on YouTube อ่าต่อกันนะครับ อยากให้กัน เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ดึงไปไกลมากเลยดูสิ เดี๋ยวก็จะกด พอสมา โอ้ my god โอ้ยแหลกของจริง เท็กท่า หรือว่าเท็กซัสรัฐ เบมี่ยังไม่ได้เลยนะเท่มาก เชี่ย อ้าว เลอร์ เลด มี สกรีน สกรีน เอ้ยเดี๋ยวก่อนสกรีน สกรีน ยู จังหวะดีอะเออคิดเลือตัวนี้ เอาฮะเอา สกรีนเลยสกรีน แค่ <coughs> เอาเดี๋ยวก่อนเอาว่ามันจะพอไปละ เดี๋ยวก่อนเอาแปดนาทีละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่ออีกนาทีหนึ่ง มีน็อตแคชครับ เด็กกระบะ อ๋อเจอวิเทอร์อยู่นี่เอ้ย ทีม yeah no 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 yes ได้อยู่ข้างเคเลอร์ไว้ เดี๋ยวโลอีกเบ็ด อ้าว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  ใครมันจะต่อเร็วขนาดนั้นเลย เอาอยู่ไหนเนี่ยเอา เอาตายแล้วเอาจะ จีจี เอาเอาอ๋อนึกว่าเราอยู่ ดี เอ็กซ์ ดี นี่หรอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ชอบมากๆอย่าลืมกดซับนะครับ เท่านี้ครับ บ๊ายบาย